เอาละครับกลับมาผม Jordyy Motherfucker นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับเราไม่ได้จะมารีวิวเกมหรือว่าอะไรนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเนี่ย ไม่มีอะไรทำครับ เออเราก็หาเกมรีวิวแหละนะครับ ตอนแรกเราก็หาเกมรีวิว เออเกมอะไรนะ ไปสะดุดเข้ากับเกมหนึ่งครับ มันชื่อเกมว่าตืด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 ผมจะไม่บอกชื่อเกมแล้วกันนะ คือชื่อเกมเนี่ย มันมันเป็นเกมที่เออผมได้ผมคิดว่ามันเกมเลี้ยง monster ธรรมดาเว้ย พอเราโหลดมาแล้วเข้ามาเล่นนะครับไอ้เหี้ย มันคือเกมโปเกมอนครับ นี่เลยอย่างที่เห็นเลยมันคือเกมโปเกมอนแล้วคือแบบโอ้โหภาพสวยอ่าทุกอย่างนี่ดูแบบ ดูดีไปหมดครับ แม่งทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ย ไอ้เหี้ยเกมนี้มัน เกมแท้หรือว่าเกมเถื่อนวะเออทำให้ผมคิดว่าเอ้ย อันนี้มันคือเกมโปเกมอนที่เปิดแบบถูกลิขสิทธิ์หรือว่าอ่าใช้ใช้อ่าเรียกว่าใช้ตัวโปเกมอนเนี่ยมาหากินแบบผิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มันเปิดจริงเปิดแบบว่าถูกลิขสิทธิ์หรือเถื่อนหรือเปล่านะ แต่ถ้าบอกเลยว่าแม่งทำออกมาได้แบบจริงจังมากครับแม่งคือผมได้ลองสัมผัสไปแล้วสักสักแป๊บหนึ่งอะ คือมันเป็นเกมที่เป็นเกมโปเกมอนที่เปิดแบบจริงจังมากนะครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยจนรู้สึกว่าเฮ้ย ตกลงไอ้เหี้ยเกมนี้มันแท้หรือเถื่อนนะใครรู้ข้อมูลเนี่ยบอกผมได้นะครับนะผมไม่รู้จริงๆนะ แต่วันนี้เราก็จะมาแบบเออจะมาให้ดูแล้วกันเผื่อใครไม่เคยเห็นนะครับคือผมก็เพิ่งตกใจเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยถ้ามันเป็นเกมเถื่อนเนี่ยถือเป็นเกมเถื่อนที่ตั้งใจทำและทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเกมเถื่อนนี่ก็อย่าไปสนับสนุนมันนะครับเนาะเพราะว่าไปสนับสนุนเกมแท้ดีกว่าเนาะแต่ผมว่าน่าจะเกมเถื่อนไหมเพราะโปเกมอนไม่น่าจะมาทำเกมมือถืออะไรแบบนี้หรอกไหมถูกปะเพราะว่าถ้าเกมแท้เนี่ยเขาก็จะไปทำในพวกแบบไอ้เครื่องของเขาอ่ะมันมีไอ้เครื่องอะไร Nintendo ไหมหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่รู้นะ ไอ้ที่มันเกมแท้มันก็น่าจะอยู่ในโซนแบบนั้นหรือเปล่านะครับแต่อันนี้มันก็จะเป็นเกม feel แบบโปเกมอนแบบออนไลน์อะเนาะ มันไม่น่าจะใช่เกมแท้หรอกเนาะถ้าผมเข้าใจผิดขออภัยด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูสักหน่อยละกันว่าไอ้เกมเนี้ยมันเป็นยังไงนะแต่ชื่อเกมแม่งไม่มีคำว่าโปเกมอนไงมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นเกมเถื่อนนะครับแต่มันบอกว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะแม่งทำให้เล่นแล้วรู้สึก feel เหมือนอ่าเกมโปเกมอนอ่าในเกมบอยสมัยก่อนเลยนะครับนะโอเคเรามาดูเนี่ยมาดูดินี่คือเกมมันทำออกมาภาพสวยมากเลยนะแล้วก็เกมมันเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับนะเออดูดิน่ะดูดิเราสามารถเดินไปสู้กับคนได้ด้วยนะถ้าไอ้พวก เอ็น พี ซี เนี่ยถ้าสมมติเราเจอมันเนี่ย เราสามารถไฟกับมันได้นะเนี่ยบางคนเนี่ย หาไฟได้ไหมไอ้เนี่ยมันสู้ป่ะอ๋อนี่ไม่น่าจะไม่สู้ครับบางคนมันก็สู้กับเรานะ เหมือนเหมือนเหมือนในพวกเกมบอยเลยที่แบบเดินไปเจอแล้วมันก็ตื้อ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 แล้วก็ท้าไฟกันนะครับนะ ตัวเกมเท่าที่ผมสัมผัสมาเนี่ยมันก็จะเป็นเกม feel แบบว่ากด quest แล้วก็เดินไปคุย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 ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็ต่อสู้นะครับแล้วก็มีจับโปเกมอนด้วยนะอ่าแม่งคนแม่งก็ทำออกมาได้แบบเจ๋งมากๆเลยนะครับนี่เลยเรามาดูในส่วนของโปเกมอนกันนะครับนะนี่ก็นี่โปเกมอนดูดิ เนี่ย มันคือใช้โมเดลของพวก โปเกมอนจริงๆเลยนะเอาความจริงผมก็แอบคิดว่ามันอาจจะเป็นเกมถูกลิขสิทธิ์ก็ได้นะถ้าผมเข้าใจผิดเนี่ย แต่มันก็แอบตังหงิดตังหงิดว่าเอ้ยมันอาจจะผิดลิขสิทธิ์ก็ได้นะเพราะจริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบสนับสนุนของเถื่อนอยู่แล้วนะครับนะ ดูนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแม่ง สามารถอัพเลเวลโปเกมอนได้ด้วยนะครับคือถ้ามึงขี้เกียจเอาโปเกมอนแบบว่าเอ้ยเอาออกมาสู้เก็บเวลมึงก็กด อัพ เอ็กซ์ พี ให้แม่งไปเลยละกันนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับนะ อี มีการเลือกท่า skill ด้วยครับแม่งเหมือนกับในเกมบอยชัดๆเลยนะครับนะโอ้โห โอเคท่านี้โจมตีสี่สิบแม่นยำหนึ่งร้อยนะครับเนี่ยก็ใส่ไปเลยแล้วกันท่านี้คืออะไรไม่รู้อ๋อมีท่าอื่นมาอีกนะ Electro Ball เหรออืมท่าสายฟ้าเหรอเอาท่านี้ออกไปแล้วกันนะครับนะ ดูดิ มันมีเรียกว่า อ่าเป็นท่าของตัวละครด้วยนะ ไอ้เหี้ยมันทำออกมาได้ดีมากเลยจนผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยตกลงนี่มันคือเกมถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้ามันมีเปลี่ยนร่างอีกนี่กูว่ามันแปลกๆแล้วเดี๋ยวเราลองอัพเลเวลให้มันเปลี่ยนร่างดิถ้าจริงๆคือมันจะเปลี่ยนร่างตอนเลเวลสิบหกนะครับ นี่ไง Dragon Breath เนี่ยคืออะไรเนี่ย ลมหายใจมังกรอย่างนั้นหรือเอาท่าเห่าออกแล้วกันนะครับนี่ แล้วไอคิโตฮงเงะไม่เปลี่ยนร่างเหรออ๋อน่าแสดงว่าอาจจะไม่เปลี่ยนร่างนะ คือแม่งมีโปเกมอนเยอะมากอะเอาความจริงนะมีโปเกมอนป่าด้วยคือถ้าเราเดินตรงหญ้าเนี่ยคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราลองไปเดินตรงหญ้านะ เดินตรงตรงหญ้าเนี่ยเออแล้วก็เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเออหญ้าตรงนี้นะครับมันก็จะมีโปเกมอนประเภทนี้อยู่นะแล้วก็เดินเดินหาไปนะครับนี่เจอโปเกมอนครับ สู้กับโปเกมอน เจออีหนูเนี่ยอีหนูเนี่ย เฮ้ยโอ้โหฆ่ามันพ่นไฟ ลิซาดอนอ่าไม่ใช่เอาคิโตคังเงะแตกนะครับเออดูดิ ไอ้เหี้ย ทำออกมาได้แบบ มันเหมือน เกมบอยอ่ะมันเหมือนพวกเกมบอยอ่ะ ดูดิ เนี่ยมันก็เจอเนาะมีเจอปิกาจูด้วยนั่นนะก็เดินหาเนี่ยมีเจอของเนี่ยเก็บของ เนี่ยได้ของเออ แล้วก็มันจะมีสู้กับคนด้วยนะพวกอ่าเทรนเนอร์แล้วตอนแรกเนี่ยตอนเริ่มเกมมามันก็มีให้เราเลือกโปเกมอนสามตัวแรกนะครับนั่นก็คือฮิโตคังเงะ ฟูริจิดาเนะแล้วก็เป็นอ่าเซนิงกาเมะ คือสามธาตุไฟหลักของภาคอ่ามันคือภาคอะไรนะ ภาคเลสอะไรวะใช่ไหมมันคือภาคอะไรสักอย่างเนี่ยในโปเกมอนน่ะที่มันใช้สามตัวหลักเป็นตัวเนี้ย ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ quest มันก็จะให้สู้ไอเด็กนี่ด้วยเนี่ยนะ เออไอเด็กแมลงนะครับ เออโห แม่งทำผมอึ้งเลยว่ะ จริงๆนะถ้ามันเป็นเกมเถื่อนเนี่ยผมก็ต้องยอมยอมใจคนทำเลยนะคือมันทำออกมาได้ เจ๋งมากๆแต่ถ้ามันเกมแท้เนี่ยขออภัยด้วยนะที่ไปปรามาสมันนะครับ จริงๆนะแต่ผมว่าเกมแท้มันน่าจะอยู่ในส่วนของอ่าเรียกว่า ไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ที่เขาไอ้เนี่ยอุ้ยมันสอนเราแปลงร่างที่ตัวคังเงะว่ะ เอาแล้วนี่ไงเรามีหินไฟอ๋อแปลงร่างกายร่างต้องใช้หินไฟสามอันครับโอ้กายร่างเป็นไอ้นี่มันชื่ออะไรเนี่ยลิซาโดะหรือเปล่านะครับ อ่า ฮิโตคังเงะฉันเลือกนายตืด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 โอ้โหเฮียอะไรแม่งเกมแม่ง เอาจริงๆต้องมันเป็นเกมเถื่อนนะคือกูก็จะรู้สึกว่าไอ้เกมมันทำมาดีมากเลยนะครับ กลายร่างออกมาแล้วกลายเป็นเด็กมีปัญหาเลยว่าสองไอ้เหี้ยนะ ไอ้เหี้ยเด็กมีปัญหาครับนะโอเค โอ้โหลิซาดอนโคตรเท่อะ เหี้ย มันเท่ได้ขนาดนั้นวะนะ โอ้ดูดิมันมีกลายร่างด้วยนะครับผู้ชมแล้วก็เอาตัวนี้มาเดินตามหลังเราได้ด้วยนะ โอ้โหไอ้เหี้ยเกมแม่งสุดยอดว่ะนะครับเกมมันทำออกมาดีจริงนะต่อให้มันเป็นเกมเถื่อนกูก็ หยุดชมมันไม่ได้จริงว่ะ เออแต่ก็ไม่อยากสนับสนุนมันนะครับนะ ก็เอาจริงผมอยากเนี่ยผมอยากกด quest ไปแล้วให้มันต่อสู้ให้คุณผู้ชมดูจังเลยนะนี่ไงโอเค เราได้สู้กับไอ้แว่นนี่ครับนะตึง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 โอ้นี่ ดูดิ มีไอ้กบนี่ด้วยนะ Dragon Breath อ่าหายใจมังกรโอ้โห อุ้ยมันจะดูดเลือดเราครับ ดูดิมันทำอ่าเรียกว่าเอฟเฟกต์ต่อทรงต่อสู้ออกมาได้ดีมากนะ อ่า smoke screen หมอกและควันนี่ อ่ามันให้มันดูดเลือดหน่อยจะได้สูสีจะได้สูสี แล้วปิดฉากด้วย เราจะปิดฉากด้วยพ่นไฟ โอ้ อุ้ยแตกโอเคเนี่ยมันทำอ่าเรียกว่าการต่อสู้ระหว่าง monster เอฟเอฟเฟกอะไรก็ออกมาไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่นะ เอาความจริงนะครับระดับสเกลนี่คล้ายๆพวกเกมบอยสมัยก่อนเลยนะ โอ้โหเกมนะครับนะก็ ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นเกมเถื่อนหรือเกมแท้แต่ผมขอไม่บอกชื่อแล้วกันเผื่อว่าถ้ามันเป็นเกมเถื่อนเนี่ยก็คือไม่อยากให้คุณผู้ชมไปสนับสนุนมันนะ ก็ลองลองพิจารณาดูครับถ้าใครรู้ว่าเกมเถื่อนหรือเกมแท้เนี่ยก็บอกผมได้นะคือผมไม่รู้จริงๆนะแต่คือเรามาเห็นอย่างนี้เราที่เป็นคนที่รักโปเกมอนหรือเราชอบโปเกมอนเนี่ยเราก็แอบสงสัยไม่ได้ไงถูกไหม เออนะก็นะครับนะก็ถ้ามันเป็นเกมเถื่อนก็ไม่ต้องไปสนับสนุนเขานะครับก็สนับสนุนของแท้ดีกว่านะครับนะแต่ถ้ามันเกมแท้ก็แนะนำให้ไปเล่นนะครับคือเกมมันออกทำออกมาได้โดยรวมเนี่ยก็ใช้ได้เลยไม่ได้แย่เลยนะครับ โอเคงั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะเยอะนะครับนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกับ Jordy Motherfucker วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Wanna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.